มาเปิดเขาดูกันนะคะว่า โอ้โห ขึ้น อันนี้ ยิ่งกว่า 2 เท่า 3 เท่าอีกนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็ จะต้องใช้น้ำอุ่นนะคะ 1 ถ้วยนะคะ น้ำอุ่นอุ่นขนาดไหนนะคะเราจะใช้วิธีเทสโดยการเอานิ้วจุ่มลงไปนะคะแล้วก็ นับ1ถึง10นะคะถ้าเราทนได้ก็โอเคนะคะนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะคะถ้าเราทนได้ก็แสดงว่าน้ำอุ่นเราใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เทลงไป ในภาชนะนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่นะคะยีสต์ลงไปนะคะ ที่กรีซนะคะยีสต์อ่านว่ามายานะคะ ก็คือวันนี้มียี่ห้อนี้ก็ใช้ยี่ห้อนี้นะคะปกติแล้วมียี่ห้อไหนก็ใส่ยี่ห้อนั้นนะคะ มาดามดอยจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ โดยประมาณนะคะราวๆนี้ค่ะไม่พูนมากนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะ ในน้ำแล้วจะทิ้งเขาไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็ จะตวงนะคะ แป้งนะคะแป้งสาลีธรรมดานะคะ นี่ค่ะที่กรีซจะเรียกว่าอาเรปรีนะคะ นี่นะคะ วันนี้ใช้ยี่ห้อนี้นะคะวันไหนใช้ยี่ห้อไหนก็ แล้วแต่นะคะตวงประมาณ3ถ้วยนะคะ3ถ้วยของมาดามดอยจะเป็นถ้วยแก้วนี้นะคะที่ใช้ปกติอันนี้ไป2แล้วนะคะอันนี้เป็นแก้วที่3นะคะเสร็จแล้วจะเอาเขามาร่อนนะคะ เดี๋ยวก่อน ก็ ร่อนนะคะกับอะไรบ้างนะคะ กับ เกลือนะคะ1ช้อนชา แล้วก็ น้ำตาลนะคะ1ช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราจะ เสร็จแล้วจะใส่ น้ำมันมะกอกนะคะ olive oil 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำ ที่อุ่นผสมกับยีสต์นะคะลงไป ค่อยๆคนนะคะ หลังจากนวดไปสักพักนะคะเนี่ยแป้งไม่ติดมือเลยนะคะเนี่ย แป้งเขาไม่ติดมือนะคะเสร็จแล้วจะใช้น้ำมันมะกอกเทไปนิดนึงนะคะ แล้วก็นวดเขาต่ออีกสัก 5 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาทา น้ำมันมะกอก ให้ทั่วนะคะ ทั่วชาม อันนี้คือที่นวดเสร็จแล้วนะคะก็ พยายามทำเขาให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ นี้นะคะแล้วจะใส่เขาไว้ใน ถ้วย แล้วเราก็เอาผ้าคลุม 2 ชั่วโมงอย่างต่ำนะคะอากาศร้อนเนี่ย2 ชั่วโมงใช้ได้แล้วถ้าอากาศเย็นเนี่ย ต้องนานกว่านั้นนะคะจนกว่าตัวแป้งจะฟูเป็น2 เท่านะคะ มาเปิดเขาดูกันนะคะว่า โอ้โห ขึ้น อันนี้ ยิ่งกว่า 2 เท่า 3 เท่าอีกนะคะเสร็จแล้ว ก็จะนวดเขาอีกสัก นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะแบ่งเขาเป็น3ก้อนนะคะ อันนี้เขาจะ นี่นะคะ เขาจะได้อยู่ประมาณ 3 ก้อนนะคะ ถ้าใครจะเอาไป ทำนะคะ อบพิซซ่าก็อบได้เลยนะคะ ก็จะ ใช้แป้งนะคะ สาลีเนาะโรยๆเข้าไปแล้วก็เราก็แผ่เขานะคะ ให้เป็น เหมือนกลมๆนะคะ แต่ว่าอันนี้มาดามดอยจะเอาไปแช่แข็งนะคะ จะไม่ทำวันนี้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดวันไหนอยากกินอ่ะ เราก็แค่เอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ แล้วเราก็ มาทำพิซซ่าได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอให้แป้งโดมันขึ้นไม่ต้องรอ 2 ชั่วโมงเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะแรปเขาแล้วก็ใส่ตู้เย็นค่ะ ก่อนที่ เราจะเอาไปใส่ช่องแข็งนะคะ เราก็ ถ้าใครมีถุงกระดาษ ถุงพลาสติกก็ใส่ถุงพลาสติกก็ได้นะคะ โดยที่เราจะใส่ น้ำมันนะคะ ไปนิดนึงนะคะ คลุกเขาให้เข้า กันนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ จะแรปเขาค่ะ อย่างเงี้ย นี่นะคะ แบบนี้ค่ะง่ายๆ แล้วเราก็ไปเข้า ช่องแข็งเลยนะคะ อันนี้นะคะหลังจากที่ แบ่งเขาเป็น 3 ก้อนนะคะ คือส่วนผสมที่มาดามดอยใช้แป้ง 3 ถ้วยนะคะ ก็จะได้ พิซซ่าอยู่ประมาณแป้งโดอยู่ 3 ก้อนนะคะ ที่แบ่งแล้วนะคะ แล้วก็ จะได้พิซซ่าอยู่ 3 ถาดนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปใส่ ช่องแข็งไว้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนเลยนะคะ แล้วก็ พอเราเอาออกมานะคะ แป้งก็เหมือนเดิมค่ะ เราสามารถรสชาติไม่เปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้สมมุติว่าเอาไปเข้าช่องแข็งแล้วใช่ไหมคะ พรุ่งนี้เราจะทำพิซซ่าใช่ไหมคะ เราก็ออกมา คืนนี้เลยนะคะ ทิ้งไว้แล้วก็ตอนเช้า นะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็มาทำพิซซ่านะคะ เดี๋ยวมาดามดอยจะทำพิซซ่าให้ดูนะคะ แป้งจากที่เราไปแช่แข็งแล้วนะคะ